ถ่ายกล่องเปิดกล่อง มีอะไรคมๆไหม มีอะไรคมๆเอ๊ะถ้าไม่มีอะไรคมก็ต้องฉีกกระชาก
ดูดิได้อะไร
ได้เขียงป่ะ
ก็ใช้มีดก็ใช้มีดอยู่ดี
เออแล้วไม่เป็นไรฉีกฮะถึงก็ต้องใช้อยู่ดีแล้วมั้งเอ้ยไม่มองไม่ดู ไม่ดู spoil เลยเหรอ ตูดสีอะไรนะ ตูดสีเหลือง
สีเขียว
เหลือง เอ่อไม่ใช่ละ
น่าจะ
ตู้เนี่ย
ไม่ชิว
ไม่ไม่ชิวเหรอ
ไม่ชิว
ไอ้การลำบากลำบนในการแกะ ไม่รู้ว่าเทปเอาไม่ใช่ งู
โอ้
เฮ้ย
งูสีน้ำเงิน
งูสีน้ำเงิน อ่าอ่าอืมผมขออธิบายกฎกติกาการได้รับคะแนนของ Beyblade X กันก่อนนะครับผม แบบที่หนึ่ง Spin Finish ใครที่หมุนเป็นลูกสุดท้ายได้ก็จะได้รับ หนึ่ง คะแนน แบบที่สอง Burst Finish ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งตัวแตกได้เราจะได้รับ สอง คะแนน แต่ไม่ต้องห่วงสามารถประกอบกลับมาเล่นเหมือนเดิมได้ แบบที่สาม Over Finish สามารถชนอีกฝ่ายหนึ่งออกนอกสนามซ้ายหรือขวาได้รับไปเลย สอง คะแนน แบบที่สี่ Extreme Finish สามารถชนอีกฝ่ายหนึ่งออกช่องตรงกลางได้รับไปเลย สาม คะแนน สำหรับใครที่ทำคะแนนได้ครบ สี่ คะแนนก่อนก็จะเป็นฝ่ายที่ชนะไป ส่วนกฎกติกาอื่นนั้นก็ขอเก็บไว้ทำคลิปหน้าแล้วกัน ถ้าทุกคนยังอยากจะดูผมเล่นเบเบกอีก แล้วก็เลยนะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูและอธิบายกฎแบบละเอียดยิบเลย เพราะฉะนั้นไปดูคลิปนี้กันก่อน ไปเลย
กลัวใจตัวเองเหลือเกิน
ถึงจะแพ้แต่ก็ไม่เป็นไร แพ้ให้กับไอดอลตัวเองก็ถือเป็นอะไรที่ดี
ในรอบแรกเดี๋ยวที่เหลือกรรมการจะตะโกนเองพร้อมแล้วนะครับเตรียมตัวเบเบหมายเลขหนึ่งเตรียมตัว ready set three two one go shoot ไป
เอาล่ะถึงเวลาผมลงแข่งแล้ว ฝากคุณเพื่อนถ่ายแล้วกันนะ
กันจะ อย่าโดนอย่างนั้นอย่างนี้ battle กับคุณแจ็ควงศกร น้องพีพี battle กับคุณแจ็ควงศกร คุณแจ็ค คุณแจ็คอยู่ไหนคุณแจ็คโอเค สนามสนามกรรมการ โอเคครับสนาม สนามนี้ คุณ ไวแซด คุณไวแซดนะครับ battle กับ คุณน้องสไปซ์สุภา ไปสุภา เอาละครับตอนนี้พี่ว่าน พี่ว่านไม่เอาบันไดมานั่งเหรอครับขอบันไดอยู่ข้างใน พี่ว่านเอา ต่อเนื่องนะคะ แล้วก็แต่ละคู่ โอ้โห เบิร์ดมาพอดีเลยนะครับเบิร์ดฟินิกนะครับเบิร์ดฟินิก สนามน้อง
คุณวัดนะคะ ซึ่งในนามวัดนะคะคุณวัดก็มาแล้ว น้องกอเม่อยู่ไหมคะน้องกอเม่ น้องกอเม่อยู่ไหมคะน้องกอเม่ อ๋อน้องกอเม่โอเค โอเคเดี๋ยวสนามบีนะคะคู่ต่อไปน้องเจ้าบุญนะคะ battle กับน้องแซมลงสนามได้เลยค่ะ กลายเป็นศึกเบย์เดอร์เพื่อนผู้เหนียวซะแล้ว
ไอ้ยาเอ้ยอีกแล้วโอ้โห extreme เลยเหรอ
โอเค
สุดยอดเลยทำได้ไงวะ
สี่
อ่าทุกคนก็คงสงสัย เอ้า รอบ สี่ และรอบ สาม หายไปไหน พอดีว่ารอบ สาม นั้นเพื่อนผมก็ลงแข่งด้วย ก็เลยไม่มีใครถ่ายให้ ก็เลยไม่มีภาพมาให้ดู ก็ขอโทษด้วยนะครับ แต่ก็สามารถไปถึงรอบที่ สี่ ได้ ซึ่งเป็นรอบตัดสินที่จะไปเป็นตัวแทนของสายที่ผมแข่ง แต่จะเป็นยังไงก็รอดูในคลิปได้เลย
นี่ขอท่าเพียวๆขอท่าเพียวๆนี่ดูนี่มาฟิวนี่มาฟิว
อ้าวเย็นเรียบร้อย อะไรครับเนี่ย
อะไรอ่ะ เบเบกัน
ว้า น่าเสียดายวันนี้มาไกลได้แค่นี้ ก็ถือว่าดี เพราะผมตั้งเป้าไว้ว่าจะไม่ตกรอบแรก แต่กลายเป็นว่าผมมาถึงรอบนี้ได้ก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆสำหรับผมแล้วล่ะ เอาไว้ครั้งหน้าผมจะทำให้ดีกว่านี้ ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผม เจอกันงานหน้าคลิปหน้า บ๊ายบาย